ว่ากันด้วยที่ดินป่าสงวนแห่งชาติ
ครับ
ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นประเด็นว่าขนาดเอามาออกเป็นที่ดินสปก. 4-01 ยังไม่ได้เลย
ครับ ใช่
และนี่วันดีคืนดีชาวบ้านครับจะเข้าไปยึดที่ตรงนี้แล้วก็มันเป็นที่ดินของป่าสงวนเทือกเขานาคเกิดในพื้นที่หาดนุ้ยของตำบลกะรนจังหวัดภูเก็ตมีภาพที่กลุ่มชายเนี่ยมาทะเลาะกันแย่งที่ดินในพื้นที่นี้ครับ มี2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้ชายชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งกับชาวบ้านครับที่ปะทะกันตรงนี้ก็คือที่หาดนุ้ยคุณผู้ชม ดุเดือดเลยแล้วก็ยกกำลังกันมาทำร้ายกันมีทั้งมีดมีทั้งการกระทงกระทืบกันแล้วก็ต่างก็อ้างสิทธิ์ว่า
ครับ
เข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงเนี้ยตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างก็บอกเป็นที่ของตัวเองอีกฝั่งหนึ่งไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติเขานาคเกิด ไม่มีใครอ้างได้ทั้งนั้นนะครับไม่มีใครสามารถเป็นเจ้าของได้มันเป็นสมบัติชาติและปรากฏคุณผู้ชมครับมีชาวบ้านเนี่ยที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับแล้วเห็นว่าชายฉกรรจ์กลุ่มนี้พอเห็นว่ามีการถ่ายคลิปเดินมาเลยสั่งห้ามถ่ายแล้วสั่งให้ลบคลิปทั้งหมดครับ
ครับ
น้องอย่าถ่าย น้องอย่าถ่าย น้องอย่าถ่ายเอามา เองทำไร มึงหนักเลงมึงออกมา มึงหนักเลงมาต่อยกูมา หนักเลงไหมมึงหนักเลงไหม มาต่อยกูนี่มาได้เลยมึงเอา หมอมาต่อยกู
คุณผู้ชมก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเห็นว่าตรงจุดนี้เนี่ยมีการทะเลาะกันบ่อย
อืม
เรื่องของการแย่งที่กันนะครับคุณผู้ชมแล้วในมุมของคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าที่ผ่านมาก็ทะเลาะแย่งที่ดินนี่แหละ
ครับ
จนกระทั่งล่าสุดที่เกิดเหตุเนี่ย ก็ฝ่ายของคู่กรณีเข้ามาแล้วก็มาข่มขู่กันต่างๆนานารวมถึงใช้กำลังกระทืบตัวของนายออสคนที่เป็นผู้บาดเจ็บครับ
นะพี่
ก็เห็นคนชื่อบอยมันตะโกนหา คนชื่อสิงหา
อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็มา พอเห็นผมอ่ะมันเรียกชื่อผม
อ่า
ออสหรืออะไรเนี่ยแหละ
อ่า
ผมก็เดินมาแล้วก็อยู่ๆพวกนั้นลงมาก็ อีท่าไหนไม่รู้เนี่ยผมก็โดนอย่างเงี้ยแหละไอตอนเข้ามาถึงตรงเนี้ยผมไม่เห็นนะว่าเขาล้ำแนวเรามาไหมหรือว่ามาตรงโซนนู้น มาเห็นก็มายืนอยู่บนหัวโคกนี่แหละครับ ตรงบ้านหลังเนี้ย
อ๋อเออ
แล้วพอเห็นผมปุ๊บก็เอ่ยชื่ออะไรออสอะไรเงี้ย
อืม
คือในออสนี่ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.กะรนแล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่ามันต้องมีคนมาบอกได้สิว่าที่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ที่ที่จะมาแย่งกัน
ครับ
คือมันแย่งไม่ได้กันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นที่ดินป่าสงวนแห่งชาติอาจจะต้องไปพิสูจน์กันหรือไม่นะครับในเรื่องของการเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดิน
ใช่ อืม
ใช้ประโยชน์กันมากน้อยแค่ไหนมีข้อยกเว้นทางกฎหมายที่สามารถยกที่ตรงนี้ให้กับเอกชนเจ้าใดเจ้าหนึ่งหรือใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ
เข้ามาใช้ประโยชน์จากที่ดินที่หาดนุ้ยนี้ได้หรือไม่ผมเชื่อว่าวันนี้เป็นประเด็นแล้วเดี๋ยวพื้นที่เนี่ยน่าจะต้องลงไปตรวจสอบกันนะครับ
ใช่นะฮะ